โอ้ เป็นผู้รับเหมาเองนี่งานเดินดีจริง ๆ เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับ ลุงชัยครับ ดังแล้วแยกวง แหม ดูสิ ไอ้ที่ทำงานรายวันนี่ อยู่เหมือนเดิม พอมา <laughs> งานเหมานี่ อันนี้กี่วันนี่ ประมาณ 2 วัน 3 วันได้ไหมนี่ เนี่ยลงตั้งแต่โรงงานมานี่
2 วันนี้
2 วัน 2 วันงานเกือบเสร็จแล้ว เอ๊ะ มันยังไงนี่
2 วันนี้แหละ
<laughs> ต้องเรียกเสี่ยมาดูแล้วแบบเนี้ย เสี่ยลองดู ลองดูซิ งานเหมากับงานรายวันนี่มันผิดกันจน
เสี่ยมาแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ มาแล้ว โอ้ นี่แหละเสี่ยชอบขโมยซีนก่อน
เสี่ยมาแล้ว
ชอบขโมยซีนก่อน อ่ะ ดูสิครับ
เสี่ยซื้อขนมมาให้หลาน
นี่ งานให้ช่างชัยรับเหมาเองเลยงานนี้ ก็
แก ไม่ใช่ผมดิ
ฮะ
เถ้าแก่
อ๋อ เถ้าแก่เป็นคนรับ
ใช่
ช่างชัยเป็นคนทำ
ใช่
ก็ไม่เป็นไร ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีหน้าตรงหน้าต่างบ่
เป็นระแนงข้างบน
ฮะ
เจ้าของบ้านเขาได้ระแนง
อ๋อ ทำแบบนี้ไหม แบบเลื่อน แบบเลื่อนปิดไหม
ระแนงหมดเลย เขาจะให้อากาศเขา
จะไอ
ระแนง
แค่ไม้ติด
ครับ ช่วง 50 เซน ติดมาใส่เหล็กแล้วยิง
แล้วทำกับข้าวเดี๋ยวจะสาดน้ำไปทางไหนอะทีนี้ ก็ให้ทำอะไรด้วย ทำซิงค์ทำอะไรด้วยไหม
ทำ
ทำ
นี่ก็เหมือนซิงค์ตัวเก่าเขานี่แหละ
อ๋อ
ซิงค์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ รื้อพวกนี้ออก
รื้อไหน อันนี้มันเป็นห้องน้ำในตัวไหมนี่
ห้องน้ำอยู่ข้างนอก
เนี่ย แล้วท่ออะไรเนี่ย
ท่อซิงค์ ไอ้นี่จะเอาออก
ฮะ
ท่อซิงค์ อ๋อ ซิงค์ข้างในจะทุบออก
อ๋อ จะเป็นเอามาไว้ข้างนอก
ใช่ คนก่อนเขาทำเขาไม่ได้ฝังท่อฝังอะไร เขาไม่ได้ปาดท่อเขาให้
ใช่ไหม อ่ะ เราก็เก็บให้เขาไป
เก็บแล้วเอาทิ้ง ทุบทิ้งเลยนะ
<laughs> พูดไป
ทิ้งเลย
พูดไป พูดไป
จริงๆ เจ๊บอกทุบทิ้งเลย
<laughs> ซื้อใหม่เลยป่ะ
เออ รื้อใหม่เลย
โอ้
ไม่เอา เอาทิ้งเลย
อ่ะ
เจ๊บอกเอาทิ้งเลย
โชว์ฝีมือหน่อย โชว์ฝีมือหน่อย เดี๋ยว
ทิ้งเลย
เผื่อเขาจะได้มีคนติดต่อมาจะได้งานอีก
ทิ้งเลย เจ๊บอก มันไม่สวย
นี่ ก็งานต่อเติมครับ นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเรียกช่างเลย โทรมาโทรหนึ่งนี่ มีช่าง
พี่บอกแล้ว เมื่อเช้าพี่จัดเลย
<laughs> มีช่างนะครับมีช่างทีมงานโทรหนึ่งมีช่างครับ ส่วนโกดังจอดรถไว้ก่อน
โอ้มืออื่นไปไสก็ว่า
ไหนครับ
มืออื่น
อันรถไมคโครป่ะ
หัวมืออื่นคือว่าสิไปเอารถไถไปส่งไอ้เอียงก่อน
เอารถไถอ๋อไปพนมสารคาม
เออ ได้ไปน้ำเขาบ่เจ้า
จักแล้วบ่หู
ขาเศร้าเจ็บเราบนสิได้ไปขับรถไฟเขา
โอ้มันหายตั้งนานแล้ว
ก็นั่นแล้ว ก็สิเจ้าตัว เดี๋ยวไปเอารถไมคโครว่าเจ้าปวดขาแห้งบ่ได้ไปนี่
ขี้เกียจเฉยๆนี่แหละ พูดออกคลิปเลยเนาะ <laughs> ขี้คร้านขับรถ เหนื่อย
ตอบง่ายตอบได้ก็ขี้เกียจเฉยๆนี่
ก็นั่นแล้ว
เอ็นขาบวมมันขาบวมมันแม่นขี้เกียจเฉย
มันเป็นกระเส้นมันเป็นกระเส้นแล้วมันเดินแล้วผมเดินเกร็งๆเหยียบคาดเหยียบไปมันก็หายนั่นแหละ เลยนั่น อันนี้ก็10 วันก็คงจะเสร็จมั้งงานนี้
ๆไม่ถึง พูดถึง10 วันก็อดตายแล้ว
เย้ก็เอาแค่ค่าแรงก็พอแล้วเนาะ อะไรใครมาแอบขว้างอะไรนะ
ไอ้ลมพัดไอ้สาม
<laughs> ก็เราก็เอาแค่ค่าแรงพอแล้วเราจะไปเอาอะไรเยอะ ใช่ไหม
อดตาย
ก็เหมาค่าแรงดิเราไม่ได้มาเอากำไรดิ เหมาเอากำไรยังพอว่าหน่อยมาพูด มาเอาแต่ค่าแรงค่าแรง อ่ะงานก็ไปเรื่อยๆครับงานนี้ ช่างชัยก็พูดหยอกไปงั้นแหละครับก็ประมาณ10 วันแล้วครับผม คือวันละ500ทั้งหมดคนก็ตีไปประมาณ 15,000 บาทพอดีได้ค่าแรงครับ นี่คือค่าแรงที่คำนวณไปแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่าแรงช่างวันละ500ค่าแรงจับกังวันละ500เท่าตีเสมอ10 วัน 15,000 พอดี นี่คำนวณให้เบ็ดเสร็จ ยี่ก็ยังดีที่มีเกลือกินเนาะ ใช่ไหมยายก็ยังดีที่มีเกลือกินเนาะ
เขาพูดเขมร พูดเขมรก็ถามว่าเมื่อวานก็ถามว่าเอ้าแล้ว ไอ้น้าชายทำไมพูดเขมรได้โอ้แกพูดเขมรคล่องแต่
ไหนผมนะ
แฟนผม
อ๋อ ก็คนเขมรเนาะไม่ผมคนไทยนี่แหละแต่พูดภาษาเขมรได้
ก็นั่นแหละก็เหมือนเขานั่นแหละ
มีบัตรประชาชนอยู่ <laughs> คลิปผมนี่หาสาระยากเด้อท่านผู้ชม คลิปผมนี่คุยหัวเราะสนุกสนานไปงั้นแหละก็เรียกว่าคนอารมณ์ดี มา ดูลุงชัยสักหน่อยแกตั้งแต่แกแยกวงมารับเหมานี่ ก็เลยมาเยี่ยมเยียนงานแกสักหน่อย อันนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วไม่รู้เขาจะเรียกตัวไปเชื่อมไอ้ปุงกีตอนไหนหรอกเนาะ
ไม่รู้เลย
สงสัยงานนี้เสร็จแล้วมั้ง
รู้แต่ลูกพี่อะลูกพี่เรียกวันไหนก็วันนั้นแหละ
นั่นแหละงานนี้เสร็จพอดีแหละ
เพราะว่าเขาจะลงงานสิ้นเดือนนี้ไม่ใช่ปะ
ไม่ครับ
ประมาณเดือนไหน
สิ้นเดือนนี้ก็ให้ไปลงโควต้าใครจะตัดส่ง
อืม ไม่ไอ้รถแล้วรถแมคโครไปยืนเมื่อไหร่ยืนเดือนไหน
ครึ่งเดือน ครึ่งวันที่15 ธันวา
ครับครับ ไอ้ในสัญญาเริ่มลงยืนวันที่15 ธันวา
ครับ
อ๋อ
ถ้าสิ้นเดือนนี้รถยังไม่เสร็จเลย เรามาดูสายงานกันครับว่า ชัยเทเมื่อวานมาเทคานแล้ววันนี้มาตั้งเสาแล้วก็ ก่อได้ก่อแล้ว ตั้งเสาได้ก่อได้ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ ไม่รู้จะแบบไหนจะมุงก่อนหรือว่าจะก่อให้เสร็จก่อน งานแกเดินเร็วมากเลย นี่แหละถึงกับเปรียบเทียบว่างานรายวันกับงานเหมา มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ งานเหมานี่คือทำแบบไม่หยุด แต่งานรายวันนี่ทำปุ๊บเดี๋ยวก็ม้วนบุหรี่ดูดแล้ว เดี๋ยวก็ม้วนยาดูดแล้ว <laughs> พูดไปหัวเราะ <laughs> ชอบใจนะน้อย
งานเหมาเนาะ งานมีขี้บ่อยเนาะ งานน้อยไม่ค่อย
<laughs> งานน้อยไม่ค่อยขี้นี่แหละคำสุภาษิตตรงกับคำสุภาษิตเขาว่าเลย งานมีขี้บ่อยงานน้อยไม่ค่อยขี้นี่ นี่ก็เหมือนกันนี่ งานรายวันนี่ปานนี้แกม้วนไม่ต่ำกว่า3 รอบแล้วนี่
เหมือนกัน
<laughs> เอาอย่าเครียดนะครับผมก็คุยสนุกสนานกับแกเล่นไปงั้นเลยครับ นี่ก็ แกอาจจะก่อให้เสร็จก่อนหรือว่าแล้วค่อยมุงหรือว่าแบบไหนก็คอยดูเอาเล็งไม่พอ
เหล็กไม่พอ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันตื่นไง
เอา
เจ้าของผมไล่ผิดไป3 เซน
อ๋อขาด3 เส้น
ไอ้อัน
อ๋อ
ผมบ่ได้ไล่ตัวนี้เด้
เหล็กไม่พอ
ผมไล่ผิดผมไล่ผิดถ้าวันนั้นได้มุ่งแล้วไอ้นั่นแหละ
นั่นแหละอ่ะ
เลยกอรอ
ใจเย็นๆ10 วันอย่างผมว่าแหละ10 วัน สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ มาเยี่ยมชมลุงชัยครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม